ญาติธรรมของเราก็ คงจะไม่ปรบมือเหมือนกับที่อยู่ข้างนอกเนาะก็ ขอว่าถ้าผมแนะนำแล้วก็สาธุเนาะ มันจะดูดีนะครับเพราะว่าเรารับศีล5ศีล8กันนะครับดังนั้นโอกาสนี้นะครับก็จะแนะนำส่วนราชการซะก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ บางท่านนั้นอาจจะ ยังไม่เคยเห็นหน้าของท่านนะครับอันดับแรกท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับท่านโสพลสุวรรณรัตน์ครับปลัดจังหวัดเลยนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีครับ สาธุนะครับ ท่านที่สองครับก็คือท่านวิสายัญลักษณ์นะครับท่านนายอำเภอวังสะพุงครับสาธุท่านเป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขยับถัดไปตรงนั้นก็คุณนายของท่าน วิสายัญลักษณ์ครับท่าน นั่งขยับถัดไปนะครับผมก็ขออนุญาตครับสาธุ ท่านต่อไปก็คุณนายของท่าน ปลัดจังหวัดเลยครับท่านโสพลสุวรรณรัตน์ครับ ครับก็ท่านต่อไปครับ ท่านนายกเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลครับท่าน นายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุงครับ ท่านต่อไปครับท่านนายกมั่นบัวรภาครับนายกเทศบาลตำบลศรีสงครามครับ ท่านต่อไปครับท่าน นายกประดิษฐ์ศรีประเสริฐครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาน้อยครับ ท่านต่อไปครับท่าน ศักดาพุทธาคำครับผู้อำนวยการโรงเรียน ชุมชนวังสะพุงครับ ท่านต่อไปนะครับท่าน สุวิบูลย์จำรูนสิริ นะครับท่านอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเลยจังหวัดขอนแก่นครับ ครับวันนี้ท่านก็มาร่วมเช่นเดียวกันนะครับ ท่านต่อไปครับท่านบุญยวัฒน์บุญ ทะวงศ์นะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยครับ ครับท่านต่อไปครับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาครพรหมโคตรครับ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักวิชาศึกษาทั่วไปจากมหาลัยราชภัฏเลยเช่นเดียวกันนะครับ ครับก็ท่านต่อไปนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็น ปลัดอาวุโสเพิ่งเดินทางมาที่อำเภอวังสะพุงของเราครับท่าน ชลพัฒน์ดีมาครับ ปลัดอาวุโสวังสะพุงนะครับเป็นสุภาพสตรี นะครับท่านต่อไปครับท่านสุพัฒน์ทองสุทธิครับพัฒนาการอำเภอวังสะพุงครับ ครับท่านต่อไปครับ พันตรีคำผลติวเฮืองครับ รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการโครงการผาบ่าวผาสาวครับ ครับท่านอภิชาติสบู่แก้วครับสาธารณสุขอำเภอวังสะพุงครับ ท่านณัฐยาคำสิงห์ครับ ผู้อำนวยการกศน.วังสะพุงครับ ครับผมท่านเพิ่มพูนอุ่นใจครับแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังสะพุงครับ ท่านเสรีศรีชุมพลครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวังสะพุงครับ ครับสาธุนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ข้าราชการอีกเยอะนะครับที่ไม่ได้แนะนำท่านแนะนำทั้งหมดก็คงจะใช้เวลา ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการ ที่ท่านมาร่วมในพิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดศรีอุดมวงศ์แห่งนี้นะครับดังนั้นโอกาสนี้นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะได้ เข้าสู่พิธีไหว้พระและก็ สมาทานศีลเป็นลำดับต่อไปนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนาศีลพร้อมกัน มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนัสสหะ ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉาม
ธัมิมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
ุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะได้เข้าสู่ พิธีเปิด นะครับปฏิบัติธรรม ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ ขอเรียนเชิญท่าน ประธานพิธีครับท่าน โสพลสุวรรณรัตน์นะครับได้ ขึ้นแท่นเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านวิสายัญลักษณ์นะครับได้กล่าวรายงาน ต่อท่านประธานพิธีถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมส่งเสริมพุทธศาสนาเนื่องในวันสำคัญในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ เรียนท่านโสพลสุวรรณรัตน์ปลัดจังหวัด ที่เคารพ กับผมนายวิสายลักษณ์นายอำเภอวังสะพุง ในนามคณะกรรมการจัดงานปฏิบัติธรรม สัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา วันสากลของโลก และพุทธศาสนิกชนทุกคน รู้สึกเป็นเกียรติและขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัด เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเดินทางมาประกอบพิธีงานในวันนี้ เนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกัน นับว่าเป็นความมหัศจรรย์ยิ่งและถือว่าเป็นวันพระพุทธ ในปีพุทธศักราช 2542 องค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศยกย่องให้เป็นวันสำคัญสากลของโลก และต่อมาประกาศให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาของโลก และในปีนี้ ได้จัดรถขบวนแห่พุทธชาติในเทศกาลวันวิสาขบูชา วันสากลของโลกได้มีส่วนราชการทุกภาคส่วน ได้ร่วมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาจัดขบวนแห่รอบอำเภอวังสะพุง การจัดกิจกรรมสำคัญในวันนี้ สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ไปด้วยดี ด้วยอาศัยความร่วมมือของหลายๆฝ่ายอาทิสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต2สถานีตำรวจภูธรวังสะพุง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังสะพุงโรงพยาบาลวังสะพุงคณะสงฆ์อำเภอวังสะพุงสำนักปฏิบัติธรรมวัดศรีอุดมวงศ์โดยพระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์และอีกหลายหน่วยงาน และองค์กรที่ไม่สามารถนำมาเรียนให้ทราบ ได้ครบหมดในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพุทธบริษัทจังหวัดเลยในนามญาติธรรมทุกๆท่าน วัดศรีอุดมวงศ์ซึ่งหน่วยงานและบุคคลทั้งหมดนี้ สมควรยิ่งที่จะได้รับการขอบคุณและยกย่องไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดเลยได้ให้โอวาทกล่าวขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและเปิดงานปฏิบัติธรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาวันสากลโลกตามลำดับต่อไปครับ
กราบนมัสการ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด พระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าวาด วัดศรีอุดมวงศ์ พระคุณเจ้าทุกรูป ก็เจริญในธรรม ญาติธรรมทั้งหลายนะครับ ผมรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาร่วม ในงานสัปดาห์ ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสากลเป็นวันสำคัญของโลกนะครับอีกครั้งหนึ่ง ในปีที่แล้ว จำได้ว่าจัดอยู่ตรงโน้น นะครับ ปีนี้ก็เลื่อนกันมาข้างใน สงสัยพระครูอุดมจะกลัวฝน วันนี้ เป็นวันสำคัญนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชน กับผมเองวันนี้ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ ไปใส่บาตรที่วัดเลยหลง 10 โมง ไปที่วัด ถ้ำแสงธรรมพรหมมาวาส อยู่ที่อำเภอ อยู่ที่ตำบลชมเจริญอำเภอปากชม จะไปกับครูบาน้อยเนี่ย พระครูไพโรจน์ด้วยนะครับ เป็นวัดที่อยู่ในป่าไกลมาก นะ นั่งรถผมก็เอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงสักที แต่พอไปถึงก็ชื่นใจนะครับที่นั่นเขาสร้าง หลวงพ่อหนา เรามีพระบางใช่ไหมครับ เรามีพระบางทรายขาว พระบางเนี่ยเป็นของ ลาว ใช่ไหมครับ เจ้าคณะอำเภอที่ปากชมท่านก็เลย สร้างพระหนาขึ้น ผมก็อธิบายไม่ถูกกันนะรูปท่านก็ดูแลหนา <laughs> ดูแล้วไม่บางแต่ดูแลดูดี นะครับก็ขึ้นไปวัดนี่อยู่ในป่าเลยนะฮะ อยู่สูงมากไกลมากนะครับ ผมก็เพิ่งไปครั้งแรก ก็เป็นวัด มหานิกาย นะครับ ตอนบ่ายกลับลงมาก็ มาที่วัดเลยหลงอีกรอบหนึ่งวันนี้จะมีพิธีเททองหล่อพระบางเมืองเลย วันนี้ผมเลยไปได้ทั้งสอง ไปทั้งพระหนาและพระบาง <laughs> ก็เลยเอาบุญมาฝากญาติธรรมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาไปด้วยนะครับก็ได้ทำบุญวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญจริงๆเย็น พลาดไม่ได้ก็คือวัดศรีอุดม เพราะว่า ท่านอาจารย์ประเวศ โทรไปเรียนไว้ตั้งแต่ 3-4 วันที่แล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ขออนุญาตท่านผู้ว่าว่าผมขออนุญาตมาที่วัดศรีอุดมวงศ์นะครับ เพราะ นี่วัดศรีบุญเรืองก็ท่านรองยิ่งยศ ท่านผู้ว่าก็คงไปวัด เลยหลงนะครับวัดศรีสุทธาวาสนะ ก็ขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวัด ศรีอุดมวงศ์หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ที่จัดกิจกรรม ต่อเนื่องกันมาโดยตลอด นะไม่เคยขาด ผมไม่ได้มาร่วมแต่ผมก็ฟังวิทยุตลอดนะครับ 101.75 เนี่ย ก็ฟังติดตามข่าวตลอดนะครับ วันนี้ญาติธรรมฝั่งลาวมาไหมครับ มีไหมฮะ ไม่มาไปจัดที่นู่นเนาะ <laughs> จัดที่เมืองแก่นท้าว ไม่ได้มานะเผื่ออาจจะฟังวิทยุอยู่ก็ได้ก็ได้ยินเสียงพวกเรานะครับ ก็ ขออนุโมทนาแต่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ตลอดจนท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์ และคณะสงฆ์อำเภอวังสะพุง ตลอดทั้งพี่น้องข้าราชการ ทุกภาคส่วนนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งนำโดยท่านนายกเลิศศักดิ์ นะครับ ที่มีส่วนในการจัดงานครั้งนี้นะครับทราบว่ามีการจัดกระบวนแห่พุทธชาติ เพื่อเป็นพุทธบูชา นะครับแล้วก็มีโรงทานเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมต่างๆเนี้ยก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้จงได้รับบุญกุศลที่ท่านทำในครั้งนี้ด้วยโดยทั่วหน้ากันนะครับ ก็ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องญาติธรรมที่มาปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งผู้มาร่วมงานทุกคนนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญขอเจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันครับ
สาธ
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วก็ผม
ุ
ขออนุญาตเปิดงาน ปฏิบัติธรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา วันสากลของโลก ระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2558 ณ บัดนี้
สาธุ ครับก็ถือว่า